สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่ทุกคนครับผม อ่ะวันนี้พาพี่พาน้องมาเกี่ยวหญ้าให้งัวครับผม มาเบิ่ง ทางป้านี่ครับผมอันนี้ก็เป็นถนนเด้อพี่น้อง นั่นเห็นนั่น ขาวๆแดงๆก็หน่อยนี่ ทางนี้ก็เป็นป่าหาเห็ดแหละครับผม ทางนี้ก็เป็น ป่าหญ้า อันนี้เป็นหญ้า หญ้านี่เปียครับผมเอามาปลูกมันตายเมื่อมันแรงแรงครับแรงในทางนี้ เพราะว่าทางนี้มันมีน้ำ มันก็มาเกี่ยวหญ้านี่แหละครับผมนี่ เกี่ยวหญ้าในสวนมันนี่แหละ มันนี่มันมันตายครับผม มันมันตายก็เลย หญ้ามันเห็นหญ้ามันถึงก็เลยปล่อยเลยครับผม เมื่อนี้ทางนี้เหี่ยวหมดแล้ว มองก็ไถไว้ ไถไว้ว่ารอให้หญ้ามันขึ้น เดี๋ยวงัวมาปลูก เกี่ยวหญ้าแถวนี้แหละ นี่ก็สวนมันครับผม สวนมันสวนมัน ทางพูน เห็นบ่เนาะโอ้บ่เห็นดอก ทางพูนสีหน้าทางพูน ไปเกี่ยวเดี๋ยวน้อยนึงแล้วครับผม เกี่ยวเกี่ยวโอ้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน เพราะว่า มันยังบ่ทันมีคลิปลงครับผม เพลงกับบ่มีหรอกพี่น้องเอ้ยนอนเดี๋ยวปวดไปขึ้นก็ได้ บ่ได้รับไปนอน ตามหาชั่วโมงครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับเมื่อคืนเพิ่นมาให้กำลังใจหลายคนอยู่ ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ก็ปู ขั้นแปดหนึ่งครับผมมันก็ได้ ขั้นแปดหนึ่ง ตอนแรกเหี่ยวโยนมาถือฝนก็ ขึ้นแล้วครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแรง แรงแล้วจักสิ กลับมาเหี่ยวขึ้นให้เลยบุญ อันนี้ก็เป็นหญ้าปลูกกันครับผม เป็นหญ้าไว้ ไว้หลายหมองอยู่ แล้วผมน้องผมขอเกี่ยวหญ้าจักหน่อยก่อน ขออนุญาตเกี่ยวหญ้าเพิ่นจักหน่อยก่อนเด้อครับผม ครับผม ก็เลยหญ้าให้งัว ไอ้ ไอ้ตุ้ยน้อยงัวน้อย ปล่อยงัวน้อยปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยแล้วมันมาลุยเขาเขา มาเด้อเกี่ยวหญ้าทอยกัน ช่วงหน้าหน้าก็สิลำบากจักหน่อย ลำบากน้ำงัวครับผม แต่จะมีงัวหลายที่เนาะ งัวหลายเขาเจ้าก็ ปลูกหญ้าคือกันหรอวะ ตัดหญ้าให้กิน ของผมก็อาศัยนี่แหละบ่ค่อยได้ปลูก ปลูกบ่หลายหรอกครับปลูก แต่ว่า อาศัยหญ้าน้ำสวนมันนี่แหละ เพราะว่าบ่ค่อยได้ฉีดยา ผมว่า ใช้สารเคมีครับผม ส่วนหลายก็สิ เกี่ยวที่ละ เกี่ยวออก เพราะมันเขาใหญ่แล้วเขาก็คุ้มหมดแล้วครับผมคุ้มได้หมด ผมบ่เน้นใส่ สารเคมีครับ มาแล้วงามอยู่ ยาวอยู่ นะครับผม คลิปนี้ก็เลยมาเกี่ยวหญ้าให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึง ก็สิขอจบคลิปครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตามให้ ก็จะลืมคอมเมนต์ครับผม ผมก็สิกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง ขอบคุณหลายเด้อครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้นะครับผม สวัสดีครับ มีมือจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้ว เออมีลมเนี่ย